ตอนนี้ก็ท่านผู้ช่วยกับท่านอบตนะครับ ตรวจ พื้นที่เยี่ยมบ้าน วันนี้วันที่ 11 นะครับ กันยาก็มาตรวจดูความเรียบร้อยบ้าน
กี่ร้อยปีน่ะ
หรือ พอดีก็ ดินทรุดนะครับ ตอนนี้นะครับ เข้ามาดูกัน ตรงสนามเปตอง
ดินทรุดต้นไม้ไม่ใช่มาบ้านไทยลื้อไทยลื้อปลอดภัยดี
ทำให้ยาวเลยครับ
นั่นแหละ
นี่นะครับ
เป็นความโชคดีของเราด้วย
ตรวจด้วยครับ ประมาณนั้น
ก็ไม่หลงเป็น
วันนี้ไม่มีคนอยู่เลยสักคนเลย
ฟังสันหน่อย ฝนมันตกด้วยเมื่อกี้
สิ่งที่ดีได้ไหม สร้างบ้านไทยลื้ออีก
ก็คิดว่า น่าจะได้ โครงสร้างของบ้านไทยลื้ออีกหลาย แผ่นนะครับ อีกหลายตารางเมตรนะครับ
โอ้ยเจ็บรถเจ็บได้เจ้าเว้ยไป อยู่กันปีนึงนะเจ้าเนอะ โอ้ยควันกระเจิง ก็ไฟ ไอ้ว่า ฮัลโหลนี่เนาะ
ตั้มก็เดี๋ยวก็อึ้นลูกอึ้นแม่นี่สับปะ
โอ้
ครับ บ้านไทยลื้อจะเสร็จก็คราวนี้แล้วครับ เจ้าพ่ออาจจะโดนบันดาลให้ว่า สูไม่มีไม้ไม่มีงบ
พอไปดู
เอางบตรงนี้ ทำบ้านไทยลื้อนะครับ
แต่พอไปดูว่าเอิญสู้ก็ไปแล้ว
นั่นนี่ใหม่ไปนั่น